สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในกันในเกม LINE เกมเศรษฐีนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็มีกิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือ จี้เครื่องรางคริสต์มาสนั่นเอง ก่อนที่เราไปพูดกันนะครับ ก็คือจะมาดูกล่องนี้นะ ซึ่งกล่องก็มีจี้บานี้ ซึ่งผมก็เปิดมา 990 เพชรนะ ผมได้แทมโบลีนมา ซึ่งก็คือ ซ้ำเต็มๆนะครับ อันนี้นะ กดซื้อตรงนี้ ใช่ครับเกลือ ส่วน ไอ้ลูดอฟนะครับ แล้วก็ลูกบอล น้ำคริสต์มาสนะครับ ผมได้จากการสุ่มไป 2,000 เพชรนะ อันนี้ผมก็จะมาสุ่มต่อนะครับ ซึ่ง ขาดอีกประมาณ 4 ตัวนะครับ ก็จะได้ จี้คริสต์มาสแล้วนะครับ จี้ไหนดีก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นเนาะ ซึ่ง จี้ผมมีประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตามนี้ จี้เก่าจัดเลย โอเค เดี๋ยวไปสุ่มกัน เรามี เดี๋ยวเราจะสุ่มไปประมาณ 2,000 เพชรก่อนนะครับ เปิด ครับ ต้องมาละ โอ้โห มันข้ามไปทองเลย ครับ โอ้โห รู้สึก พออัดคลิปปุ๊บนี่มันจะเกลืออะไรนะครับเนี่ย โอเค ได้มาแล้ว1นะครับ เราสุ่มหา A บวกต่อไป โอ้ มาแล้ว ครับ ตอนแรกผมกะว่าจะไม่ปิดเว้นนี้นะ แบบเปิดกล่อง เอาให้เปิดกล่องเล่นๆนะ แต่ก็ มีคนใน Facebook บอกว่าปิด 4,000 เพชรนะ ผมก็เลยจะลองดูหน่อย ครับ หุ้ย อะไรเนี่ย A บวก 2 อันแล้วนะฮะ การนี้ครับ แล้วก็มีใน Facebook นะครับ ก็มีคนบอกว่ามันออกยากเสียเหลือเกิน บางคนก็ 10,000 เพชรก็ยังไม่ปิดก็มีนะครับ โอเค ของขวัญเต็มละ เดี๋ยวเปิดเลย ตรงนี้ ของตัวนี้ผมก็ได้ลูดอฟมาจาก ใช้แต้มเปิดนี้ประมาณ2ตัวนะครับ ได้มา2ตัว ครับ ซึ่งของก็แล้วแต่ดวงนะครับ โอกาสนี้ ไปครับ A บวกโผล่มาค่อนข้างน้อยนะตอนนี้ เดี๋ยวสุ่มกันต่อเลย โอเคครับ โห ไม่มาแล้วหรอ ทองนี้ก็ออกบ่อยเหลือเกิน โอเค ได้มาอันอีกอันนึง มาเปิดกันต่อเรื่อยๆนะครับ โอ้ A บวกไม่มาแฮะ ไปกันต่อ โอเคได้ A มาเพิ่มอีก ครับตอนนี้หาย A บวกนะครับ A บวกขาด2นะครับ โอเค โอ้รอบนี้ A มารัวๆเปิดมา โอเค เดี๋ยวเปิดกล่องกันก่อนนะครับเดี๋ยวแต้มมันล้นนะ นี่ A บวก ตอนนี้เราต้องการ A บวกนะครับ A บวกต้องมานะครับการนี้ A บวกมาที่เหอะ ไม่มา โอเคอันนี้ A บวกก็ไม่ได้เหมือนกัน โอเคต้องมาเหอะ นะครับ ตอนนี้ก็เสียประมาณ 2,000 เพชรแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเราเปิดกันต่อนะครับ ผมให้โอกาสอีกสัก เดี๋ยวเปิดไปอีก1,000ก่อน ครับตอนนี้เริ่มไม่ออกละ เราจะไปถึงตรงไหนกัน โอเคครับ ผมได้กลิ่นความเกลือแล้วนะตอนนี้ โอ้ไม่มา อุตส่าห์ได้ A บวกรัวๆ A บวกมาหน่อย ลูดอฟลูดอฟโอ เคเปิดแต้มก่อน C O ครับได้ A ครับขอ A บวกได้ไหม A บวกมาที่โอ้ได้ A ไม่เอา A นะ A บวก A บวก มาครับ เน้นเน้น เกลือเน้นๆนะครับ ตอนนี้ A บวกไม่มา แล้ว A บวกหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย อย่าล้อกันเล่นเลยนะต้องมาแล้วล่ะ ครับหมดไปตอนนี้หมด1,000 เพชรแล้วนะ หมดไปอีกพัน มาเราให้โอกาสอีก1,000ที่จริงเราควรจะปิดเบนแล้วนะ ครับออกมาเป็นทองแทน A บวก A บวก A บวกมาหน่อย ดูดอฟดูดอฟดูดอฟ ดูดอฟเถอะไม่ออกศูนย์แต้มก่อน ปั๊บ ออก A โอเคครับเปิดไปเรื่อยๆนะ ดูทรงตอนนี้ไม่มีภาพนะ โอเคมาหน่อยเถอะ นะครับก็ ใครเสียไปกี่เพจก็ฝากคอมเมนต์กัน ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้นะ <laughs> โห สุ่มจนล้นอะไรเนี่ย มาเราเสียไปตอนนี้จะ 4,000 เพชรนะรวมกับที่ผมเสียตอนแรกก็เป็น 6,000 ละตอนนี้ เอ้ยโหดร้ายกันจัง เอบวกอ่ะ รูดอฟอยู่ไหน <laughs> อ๋อรูดอฟ เฮ้ยรอบนี้ A ออกรัวๆ เฮ้ยมาแล้วโอ้โหขาดอีกตัวนึง รูดอฟใช้ตั้งโอ้โห ประมาณ 3,000 กว่าเพชรก็จะออกตัวหนึ่งนะ รอบหลังเนี่ย เปิดไปเรื่อยๆนะครับ กล่องที่อยู่ใน ที่รับผมก็หมดแล้วด้วย นะเพชรเหลือ 7,000 นะครับ เฮ้ยมาหน่อย มาหน่อยไม่อยากเจ็บกว่านี้แล้วเพชรก็ยิ่งเก็บยากอยู่ มาหน่อยโอ้ มาเหอะ ยังไม่มา เปิดกันต่อ มาเหอะโอ้ มาครับตอนนี้เสียไป 5,000 เพชรนะฮะ รวมกับที่เสียตอนแรกก็ตอนนี้ก็ 7,000 ละเฮ้ยมาแล้วอู นะครับก็ปิดเป็นนะครับก็รวมๆจากต้นคลิปก็ 12,000 นะครับก็ 12,200 นะครับก็คือ 5,000 เพชรเนาะแล้วก็บวกอีก 2,000 จากนอกคลิปนะครับก็คือ 7,000 นะครับ ก็ตึงอยู่มั้ง เนี่ยนะ ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองแลกกันเลย 1 2 3 4ครับก็อันไหนดีก็ฝากคอมเมนต์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มาแลกของเนาะ ตามนี้เลย ครับก็ใครจบเวรนี้เท่าไหร่บ้างก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ